สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราต้องมาปรับพลังงานลงนิดนึงให้ดูสวยขึ้นนะคะตรงนี้วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ
<laughs> อืม
เครื่องดื่มที่กำลัง top hit อยู่ในช่วงนี้เลยนะคะก็คือ
อื ม
KOMBUCHA เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินชื่อมาแล้วนะคะ
อืม
ก็จะมีแบบผลิตภัณฑ์หลากหลายมากทางท้องตลาดเนาะ KOMBUCHA คืออะไรพี่แพร
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมพี่มันคือชาสมัยก่อนเราก็จะมีแค่ชาเขียวชาอูหลงแล้วก็ชาดำใช่ไหม
อืม อืมอืมชอบกินชามาก
อูหลงก็คือ ใช่ไหม
แต่ไม่หมัก
ไม่หมัก
อืม
อูหลงจริงมันเป็นการหมักมานิดนึงแต่ KOMBUCHA เนี่ยมันเป็นการหมักในอีกรูปแบบหนึ่งคือการใช้ยีสต์เข้าไป
อืม อื ม
มันก็เลยจะทำให้มีจุลินทรีย์ที่ดี
อืม
มีแก๊สนิดๆมีกลิ่นที่แบบแปลกออกไปจากชา
อืม
แล้วก็ยังมีความเป็นชาอยู่ลอง
อืม เขาหมักเพื่อให้มันได้ Probiotic ใช่ไหม
ใช่แล้วพี่เพื่อจะได้จุลินทรีย์ดีมัน
อ่า มันได้จุลินทรีย์
ทำไมเราต้องกินจุลินทรีย์สักนิดนึงไหมพี่
จุลินทรีย์ที่ดี ก็ถ้าตามหลักการเนี่ยจุลินทรีย์ที่ดีมันก็เป็นเหมือนระบบนิเวศเนาะในระบบร่างกายเรานะคะซึ่งเราจะแข็งแรงไม่แข็งแรงภูมิต้านทานดีหรือไม่ดีหรือบางคนเนี่ยมีปัญหากับลำไส้กระเพาะอาหารบ่อยๆเนี่ยแสดงว่าระบบนิเวศในลำไส้เราอะไม่ดีหรือในกระเพาะอาหารเราไม่ดีซึ่งจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยที่เราได้ยินกันบ่อยๆพวกแลคโตบาซิลัสอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในพวกยาคงยาคูกินมาตั้งแต่เด็กเนาะมันก็จะช่วยได้นะคะแต่ว่าทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์อยู่กับปริมาณนะคะแล้วก็ชนิดต่างๆว่ามันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนซึ่ง
อืม
KOMBUCHA เนี่ยมันก็ช่วยได้ใช่ไหม
ใช่บางยี่ห้อเขียนเรื่องแลคโตบาซิลัสไว้ข้างหลังด้วยเลยแหละน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ
อืม อ่า นะคะ แต่ละอันก็อาจจะแตกต่างมีสายพันธุ์ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และตรงหน้าเราตรงนี้นะคะ ก็เป็นยี่ห้อของ KOMBUCHA ที่มีขายตามท้องตลาด หาซื้อได้ง่ายนะคะ
อืม
แล้วก็เป็น top hit ในการ search หาเจอเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่ามียี่ห้ออะไรบ้างค่ะพี่แพร
ดูมีเยอะมากเลยเนาะดูอันนี้เนี่ยอันนี้ดูดี
จริงๆมันมีเยอะนะ ชื่อ
นะคะ
ทุกวัน
ชาเปรี้ยวซ่าออกทุกวันนะคะเป็น KOMBUCHA นี่เขาก็จะเขียนว่าเป็น
ยี่ห้อ
Live Probiotic นะคะก็คือเป็นแบคทีเรียที่มันมีอายุอยู่นี่แหละนะคะแล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อยยังไม่ตายใช่แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีกี่แคลอรี่หรืออะไรเงี้ยแต่โดยปกติมันจะไม่ค่อยมีพลังงานอะไรเท่าไหร่แหละเนาะ
คือยังไม่ตายอย่างนี้เลยเหรอ ตอนนี้ขวดเท่อยู่นะคะเนี่ยมีเปิด
อันนี้ขวดสวยอ้อเปิดทางด้านนี้ด้วยนะคะ Thai KOMBUCHA อันนี้ก็เป็น Detox เขาก็จะเขียน anti aging นะคะ แล้วก็ boost immune คือหลักๆก็ในแง่ของเรื่องของพอระบบภูมิต้านทานเราดีขึ้นน่ะมันก็จะช่วยเรื่องของ anti แบบพวก การอักเสบภูมิคุ้มกันดีขึ้น
ภูมิคุ้มกัน
อันนี้โมเคยเห็นไหม
อันนี้ยี่ห้อโคซี่ค่ะ
อันนี้
เป็นคราฟต์ด้วยนะพี่เดี๋ยวนี้อะไรก็ต้องเป็นคราฟต์นิดนึงคราฟต์
เหมือนคราฟต์เบียร์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ก็คือเหมือนทำสด นี่เหรอ
ไม่รู้ กินแล้ว ไม่ค่อยรู้เรื่อง
Organic Raw Sparkling นะคะ น่าจะซ่านิดนึงนะพี่แพรเนี้ยนะคะแล้วก็
อ่า
อันนี้เคลมเรื่องของ Pure Green เป็นชาหมักที่เกิดจาก ชาใบเขียว
อืม
ใบชาเขียวอ๋อ
อืม
ออร์แกนิก
อืม
มีความออร์แกนิกค่ะความออร์แกนิกนะคะ
ก็หลักๆก็มาจากชาทั้งหมด
ใช่ค่ะ แล้วก็พูดในเรื่องของโปรไบโอติกเหมือนกัน
อืม อืม
น่าจะเป็น base หลักในเรื่องของการ เขาเรียกอะไร ประโยชน์ของ KOMBUCHA เลยแหละ
อือหือ
นะคะ แล้วก็มียี่ห้อ My KOMBUCHA เนาะ
อันนี้ก็
วันนี้เท่นะเนี่ย
อันนี้ก็ขวดสวยดีศูนย์แคล
อ๋ออันนี้บอกเลยว่า0กิโลแคลอรี่นะคะ
ใช
กินเข้าไปเลยนะคะ
่
<laughs> ไม่มีแคลอรี่ค่ะ แสดงว่าตัวนี้ไม่หวานแน่ๆเลยพี่แพร
ส่วนใหญ่ก็วันละขวดแหละเนาะ
วันละ1 ขวด
ที่
ใช่ใช
เขาให้ท่านนะคะไม่อันนี้ไม่ควรดื่มเกินวันละ3ขวด
อันนี้ก็มีความ sparkling เหมือนกัน น่าจะซ่าๆเหมือนกัน
อืม
นะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ ยี่ห้อ Booch Kombucha Original นะคะ
อันนี้ก็ขวดสวย
เนาะ
อืม
ใบชาแท้ออร์แกนิกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาไปหมัก ควรเก็บรักษาในอุณหภูมิไม่เกิน 40 องศา เพราะอย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดทิ้งไว้ในรถอะไรเงี้ย
อืม
จุลินทรีย์ที่ดีจากการหมักตายไปได้เราก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่นะคะ
มันเป็นยีสต์ด้วยไง อืม อืมอันนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะเป็นกล่อง
อ่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ตัวนี้นะคะคือเอนชามาในรูปแบบที่ฉีกเลย ก็คือน่าจะเป็นแบบซองเนาะแกะเลยได้ไหมคะ
อืม อืม
เอาแกะเลยได้นะคะ ของใครคะ
ดูหน่อยซิ
อ่ะมันเป็นแบบนี้นะคะ
ว่า หน้าตาน่ารัก
น่ารักนะคะ
อันนี้หน้าตาน่ารักเอ็นชาเอ็นชาอันนี้ก็เป็น
อันนี้ 20 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 ซองนะคะ
นี่เหมือนกันโปรไบโอติก อือหือ
ข้างหลังเขียนเคลมเรื่อง Lactobacillus reuteri ยีสต์ผง
อืม
แล้วก็พวก Acerola cherry อะไรพวกนี้ด้วย
อืม
น่าจะรสออกเบอร์รี่เบอร์รี่เนาะ
น่าลอง
ต้องลองเอาไปผสมน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
และมารีวิวในส่วนของราคานะคะ ด้านขวาสุดค่ะพี่แพร
อยากจะรู้มากเลย
อยากจะรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
1กรึ๊บของพี่แพรเนี่ยนะคะ ก็คือ 1 ขวดเนี่ยอยู่ที่ 65 บาท
เอา
ไล่มาตรงนี้ก็คือ 69 บาท
เพื่อสุขภาพ
79 บาท
เพื่อสุขภาพ
109 บาท
เราก็ต้องกิน
107 บาท
จัดไป
36 บาทค่ะ
เออวันละสองซองได้เลยไหม เออ เออ
เราไม่ได้เน้นของถูกเน้นแหละ
เนอะเออโอเค
นะคะแล้วเดี๋ยวในส่วนของรสชาติที่แพร
มันดีแน่นอน
เรามาลองเปรียบเทียบรสชาติดู แต่ว่าเราจะไม่ได้ชิมกันแค่2คนนะเดี๋ยวติดตาม
อ่า
EP หน้ากันนะคะว่า เราเกณฑ์คนมาช่วยกันชิมแล้วรสชาติจะเป็นยังไงบ้างติดตามดูนะคะ
ใช่ ค่ะ โอเค